สวัสดีครับผมกี KRC ครับ
สวัสดีครับผมวุฒิ KRC ครับ
วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนเฝ้าคอยนะครับเพราะว่าเราจะมารีวิวเปรียบเทียบ
อ่า
DJI AGRAS T
ที่ เจ็ดสิบ พี
และ DJI AGRAS ทีหนึ่งร้อย
T ร้อยครับ
เรื่องของสเปคเรื่องของระบบเรื่องของการทำงานฉีดพ่นในสวนทุเรียนมีความแตกต่างกันอย่างไรตัวไหนดี
อืม การใช้งาน อ่าตัวไหนเหมาะสม
อ่าตัวไหนเหมาะสมถ้าตัวที่ด้อยกว่าเนี่ยพอใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันเรื่องนี้นะครับแต่ช่วงแรก
อ่าตามงบตามงบ ครับ
เราก็จะมาพูดเรื่องของสเปคครับของตัวโดรน T เจ็ดสิบ พี และ T หนึ่งร้อย
ครับผม
อย่างแรกเลยครับขนาดความจุของถังทีเจ็ดสิบพี
จะแตกต่างกัน เจ็ดสิบ ลิตรครับ
เจ็ดสิบ ลิตร T หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยลิตรครับ
โอ้ใส่ได้เต็มไหมครับ
เต็มก็ได้ครับอ่าแล้วแต่ระยะทาง
ใส่ได้เต็มก็ได้เนาะแต่ว่าก็ ใช่แล้วแต่ระยะทางแล้วแต่การฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ว่าฉีดพ่นแบบว่าเร็วน้ำเยอะหรือน้ำน้อยยังไงก็ต้องคอยปรับ
ใช่ครับ อ่าคอยปรับคอย manage จัดการอีกทีหนึ่งครับผม
โอเคนะครับ ต่อไปคือเรื่องของโครงสร้างแล้วก็พลังงานถ้าเป็น
โครงสร้าง
T เจ็ดสิบ พี เนี่ยก็คือสี่แขนแต่ว่าสี่มอเตอร์
สี่มอเตอร์ถูกต้องครับ
ส่วน T หนึ่งร้อย
สี่แขนแปดมอเตอร์ครับผม
แต่แปดมอเตอร์แต่แขนใหญ่กว่านะครับแขนใหญ่กว่าเยอะแข็งแรงกว่า
อ่าแขนใหญ่กว่า การแบกน้ำหนักก็จะกว่า
ก็จะเยอะกว่าส่วนมอเตอร์เนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
<coughs> ของ T เจ็ดสิบ พี เนี่ยมอเตอร์จะบางถ้าเราดูจากตัวเลขจะเป็นเบอร์ หนึ่งห้าห้าสองสองทับหกสิบห้า เค วี ส่วน T หนึ่งร้อย เป็น
หนึ่งห้าห้าหนึ่งหกทับหกศูนย์ เค วี ครับผม
อ๋อแสดงว่ารอบของมอเตอร์ T หนึ่งร้อย รอบต่ำกว่าแต่แรงบิดสูงกว่าเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่า
เริ่มต่ำกว่า ใช่ มันตัวใหญ่กว่า
แล้วก็การยึดใบพัด T หนึ่งร้อย
อืม
นี่เป็นเหมือนเดิมเนาะเป็นใบพัดยึดแบบแข็งแรงส่วน
อ่าเหมือนเดิม เหมือนรุ่นตะอืม
T เจ็ดสิบ พี จะเป็นระบบมีไม้กระดกนะครับ
กระดกใช่ครับแล้วก็มีลูกยาง
ลูกยางรองการสะบัดอยู่ข้างใน
การสะบัดใช่ครับ
คือใบพัดจะสามารถสะบัดได้แต่ว่าก็อยู่ในช่วง
อ่า
limit ของเขาจุดต่อไปทั้งสองรุ่นสามารถที่จะใส่หัวพ่นเสริมได้
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใส่หัวพ่นเสริมอัตราการไหลจะอยู่ที่สูงสุด
สามสิบลิตรครับทั้งสองรุ่น
แค่สามสิบลิตรต่อนาที
ครับ
ถ้าใส่หัวพ่นเสริมสี่หัวเป็นสี่สิบลิตร
อ่า
แต่หัวของ เจ็ดสิบ พี จะอยู่ใต้มอเตอร์หน้าและใต้มอเตอร์หลังของ
ใช่ครับหน้า
T หนึ่งร้อย จะเป็น
จะเป็นก้านครับ
จะอยู่บนก้านด้านหลัง
อ่าก้านด้านหลัง
ทั้งสี่หัวแล้วเวลาเราอัปเกรดหัวพ่นจากสองหัวเป็นสี่หัวเราได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเราได้มอเตอร์หัวเจ็ตที่
ได้ ที่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นระบบ water cool คือระบายความร้อนด้วยน้ำก็คือด้วยยาที่เราฉีดนั่นแหละ
ใช่ น้ำครับผม ใช่
ก่อนที่จะออกที่จานหัวเจ็ตมันก็จะไปเลี้ยงมอเตอร์ทำให้มอเตอร์มีความร้อนน้อยลง
ถูกต้องครับ อืม
อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ DJI มาถึงเรื่องระบบกล้องและระบบความปลอดภัยกันนะครับทั้งสองตัวใช้กล้องแบบใหม่
ครับ กล้อง อ่ากล้องใช่ครับ อืม
เขาเรียกว่ากล้อง Fish Eye
F อ่า
กล้อง เอฟ พี วี แบบ Fish Eye
ครับผม
คือเห็นเป็นกว้างๆแต่ว่าเราเลือกดูมุมได้ว่าจะก้มกล้องเงยกล้องเพราะฉะนั้นกล้องตัวใหม่เนี่ยจะไม่มีการขยับขึ้นขยับลงให้เกิดความสึกหรอหรือว่าไม่มี gimbal นะครับเวลาโดนน้ำแล้วมันก็จะไม่เป็นอะไรเพราะมันไม่มีจุดเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องกล้องมองภาพแล้วเราก็ต้องพูดถึงเรื่องเรดาร์กันชนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการบินเรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า ไม่มีกิมบอลที่บอกว่าอืม ใช่ใช่ เรดาร์ครับผม
DJI เป็นที่หนึ่งของเรื่องของความปลอดภัยในการบินตัว
อ่า
T เจ็ดสิบ พี มีเรดาร์ที่เป็นระดับมิลลิเมตรเนี่ยอยู่ทั้งหมดสองตัวคือด้านหน้าและด้านหลังด้านหน้าก็จะดูเป็นวงกลมรอบๆด้านนะครับส่วนด้านหลังก็จะยิงแนวตั้ง
ครับผม ใช่ครับ แนวตั้ง
ก็คือได้ทั้งความสูงได้ทั้งกันชนหลังแล้วก็อะไรต่างๆส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกันชนแบบ
ใช่
Vision Sensor ก็คือเป็นตาแมวนะครับเป็นกล้องคู่อยู่สองตัว
อ่า ตาม ครับผม
ทำงานร่วมกับกล้อง เอฟ พี วี ด้วย
เอฟ พี วี ใช่ครับ
เป็นกล้องมองภาพทั้งหมดสามตัวก็ประมาณนี้ส่วน T ร้อย มีอะไรบ้างครับวุฒิ
ก็จะมีระบบเรดาร์
มี LiDAR เพิ่มมา
อ่าเพิ่มมา
LiDAR คือย่อมาจากเลเซอร์อะไรสักอย่าง
แล้วก็ เลอ อ่า
เท่ากับว่าเขาใช้ระบบเลเซอร์ในการตรวจจับสิ่งกีดขวาง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกลางคืนก็สามารถมองเห็นสิ่งกีดขวางได้นะครับ
ก็ ทำมองเห็นได้ เพียงแต่ว่าความเสถียรที่ว่ามันจะช่วยลงมาอาจจะลดลงน้อยน้อยนึง
น้อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นกลางคืนเพราะมันทำงานร่วมกับกล้องเอฟพีวีเหมือนกันโดยที่กล้องกันชนสามร้อยหกสิบองศาของ
อ่าน้อยนึง ใช่ครับ ครับแสงกล้องเอฟพีวี
T ร้อย เนี่ยก็จะเป็นตาแมวรอบเลยนะครับด้านบนของตัวเรดาร์มิลลิเมตรเนี่ยก็จะมีกล้อง
อืม
เอฟ พี วี อยู่สี่ตัวเพื่อที่จะมองเลยทุกทิศทุกทาง
เอฟ พี วี ใช่ครับ ทุกทาง
แล้วก็สามารถที่จะเลือกมองกล้องตัวนั้นได้ด้วย
ใช่
ว่าตอนนี้ด้านขวามีอะไรด้านหลังมีอะไรด้านหน้ามีอะไรส่วนกล้อง
ถูกต้อง
เอฟ พี วี ด้านหน้าก็สามารถเลือกดูได้อยู่แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีเรดาร์อีกตัวหนึ่ง
อืมด้านหลัง ก็มี ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ตัวหมุนแล้ว
อ่าแต่เป็นเป็นธรรมดา
นะครับเป็นตัวแผ่นธรรมดาที่จะยิงสัญญาณเพื่อที่จะตรวจจับความสูงแล้วก็สิ่งกีดขวางทางด้านหลังด้วยโอ้ยตรงนี้เรามีเสา
ใช่
อาร์ ทีเคสาม
อาร์ ที เค
เอ จี
ครับผม
เอาไว้ทำอะไรครับวุฒิ
เอาไว้ตึงสัญญาณ อาร์ ที เค ใช่ครับ
สัญญาณเพื่อที่ให้มันใช้ระบบ อาร์ ที เค ได้เสา
ใช่
อาร์ ที เค ทำให้การทำงานในแปลงเนี่ยแม่นยำแล้วก็ขึ้นลงตรงจุดระดับเซนติเมตรเลยไม่มีการคลาดเคลื่อนแล้วนอกจากนั้น
แม่นยำขึ้นครับ เซนติเมตรเลย ใช่
T เจ็ดสิบ พี และ T หนึ่งร้อย สามารถทำแผนที่ได้ด้วยตัวเอง
ระบบ อ่าใช่ระบบอาร์
โดยใช้ระบบอาร์ ทีเคในรีโมทจะมี
ที เค
Terra ซอฟต์แวร์ในตัวสามารถที่จะ
ใช่ครับ
render ภาพสามมิติได้ออกแบบเส้นทางการบินได้และความแตกต่างระหว่างสองตัวคือตัวทีเจ็ดสิบ
อ่า อ่าความแตกต่าง
พี ต้องทำแผนที่ตอนกลางวัน
กลางวันเช้านั้นใช่ครับ
เท่านั้นเท่านั้นละกัน ส่วน T ร้อย ใช้ LiDAR ทำแผนที่
ตอนกลาง
ตอนกลางคืนได้แต่ถามว่าดีไหม
หรือแสงที่ไม่มีแสง ก็ไม่ดีเลยพี่
มันก็จะไม่เห็นเป็นภาพแบบว่าต้นไม้สีเขียวอะไรอย่างนี้นะ
อ่าถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
มันจะเห็นเป็นจุดๆสีๆอย่างอื่น
มัน สีแดงเอาง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นสีจับด้วยสี
ใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎหมายประเทศไทยก็ห้ามบินในเวลากลางคืนนะครับง่ายๆคือหกโมงเย็นเป็นต้นไปถึงหกโมงเช้าอันนี้ผิดกฎหมาย
ยังห้ามบิน ใช่ครับ อ่ะเอาที่แบบทำงานได้แล้วกันพี่ คึมคึม
ใช่ถูกต้อง
อ่าคึมคึมยังสามารถอ่า
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะทำงานได้
หรืออากาศที่แบบปิดอย่างเงี้ยเหมือนจะมีฝนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็ใช้ตัวเนี้ยบินสแกนภาพได้
ถูกต้องก็ความแม่นยำจะสูงขึ้นระบบสร้างความปลอดภัยในการบินอีกอย่างหนึ่งของสองตัวนี้
อ่า อืม
T เจ็ดสิบ พี เนี่ยมันยังใช้ระบบล็อกแขนแบบ T ห้าสิบ ก็คือเป็นตัวกดล็อกเข้าไปแล้วก็มีตัวปลดล็อกนะ
ใช่ ครับผม
ที่อยู่ที่ตัว body ชิดกับตัวเฟรมเลยส่วน
อ่าใช่ครับ
T ร้อย
จะเป็นแบบ
สองชั้นคือเป็นการกางแขนตรงกลางนะครับมีตัวล็อกประกบ
ตัวล็อกอีกทีหนึ่ง
ทีนึงแล้วก็กดล็อกอีกทีนึงเป็นสองชั้นเลยนะครับอันนี้ก็
ครับผม ใช่ แล้วก็แขนก็จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าอืม
แข็งแรงแขนใหญ่กว่าข้อจุดหมุนใหญ่กว่า T เจ็ดสิบ พี ก็จะพอๆกับ T ห้าสิบ แล้วทั้งสองตัวใช้ในการฉีดพ่นได้
อ่า
และสามารถใช้
หวานได
หว่านได้หว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้วก็ในอนาคตถ้ากฎหมายผ่านก็สามารถที่จะใช้ยกของได้นะครับที่เรียกว่าลิฟต์การเปลี่ยนอุปกรณ์ตัว
้ ครับผม ใช่ครับ
T เจ็ดสิบ พี ก็คงเหมือนเดิมเนาะ
อ่า เหมือนเดิมยกถังออกเปลี่ยนสาย
ยกถังออก ใช้เฟรมเดิม T ร้อยทำไงครับ
ยกทั้งชุดเลย
ยกทั้งชุดเลย
<laughs> ยกทั้งชุดเลย
คือยกถังยกขาออกไปเลย
อ่า มันจะมาชุดถังกับขา
ยกด้านบน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊ก
อ่าแต่อย่าไปบินเล่นโดยที่ไม่มีถังนะพี่
ไม่มีขาก็บินได้ไม่มีถังก็บินได้แต่ลงยังไง
อ่า ก็บินได้ ก็ลงยังไงก่อน อย่าลืมล็อก อย่าลืมล็อกนะ
อย่าลืมล็อกตัวล็อกเฟรมการฉีดพ่นที่ดีเนี่ยการวัดปริมาณ สารหรือปริมาณน้ำที่อยู่ในถังเนี่ยก็ต้องแม่นยำด้วย ตัวเก่าเนี่ยใช้เป็นการวัดน้ำหนักของถัง ที ห้าสิบ นะใช้เป็นการวัดน้ำหนักของถัง T เจ็ดสิบ พี และ T หนึ่งร้อย ใช้เป็นแรงดันอากาศภายในถังนะครับว่าถ้าน้ำน้อยแรงดันก็จะน้อย
อ่าอากาศ
ถ้าน้ำเยอะแรงดันที่ดันเข้าหลอดสูญญากาศก็จะเยอะตามไปด้วยก็ทำให้แม่นยำมาก
ใช่ครับ จะเยอะตาม ใช่
เท่าที่ใช้มานี่ยังไม่เคยมี
อ่า
error เลยนะ ยังไม่เคยมีน้ำหนักที่ขึ้นขึ้นลงลงเพี้ยนไปเพี้ยนมาเลย อันนี้ดีมาก ทั้ง สอง ตัวมีไฟส่องสว่างแบบ แอลอี
แอล อีดี
ดีทางด้านหน้า
อ่า ด้านหน้าแล้วก็
โดยมีไฟต่ำและไฟสูง
ถูกต้อง
และก็มีไฟทางด้านล่างที่ฉายไปที่พื้นเพื่อที่จะให้เห็นว่าเวลาเราจะลงจอดเนี่ยด้านล่างเนี่ยปลอดภัยดีไหมมีกิ่งไม้ขวางหรือเปล่ามี
ใช่ครับ อืมปลอดภัยดีไหมครับ อ่า
รถจอดมีคนเดินผ่านหรือเปล่าเราจะเห็น เพราะว่าเวลาเราจะลงจอดกล้องก็จะก้มลงล่างให้เรา
ส่องลงด้านล่าง ใช่ครับ
แล้วไฟก็จะเปิดไฟด้านล่างให้เราด้วย
อืม
ในส่วนของพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่ของ T หนึ่งร้อย เนี่ยโหเริ่มเลย
ใช่
ก้อนละ แปดหมื่นสองพัน บาท ส่วนแบตเตอรี่ของ T เจ็ดสิบ พี หกหมื่นสองพัน บาท แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันที่มิลลิแอมนะครับม้วนเท่ากัน
มิลลิแอมใช่
แตกต่างกันที่มิลลิแอมก็จะมีคำถามว่า เอ้า แล้วเอาแบต T ร้อย ไปใช้กับ T เจ็ดสิบ พี ได้ไหม ใช้ได้
ได้
นะครับ T เจ็ดสิบ พี สามารถใส่ได้ทั้งแบต เจ็ดสิบ พี และแบต T ร้อย โดยที่ระยะเวลาในการบินก็จะยาวนานขึ้น อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของตัว T เจ็ดสิบ พี เนี่ย จะเห็นว่าช่องระบายความร้อนใหญ่มาก ครีบระบายความร้อนด้านข้าง และช่องระบายความร้อนตรงกลางนะครับใหญ่มาก แล้วก็เรื่องของขั้วแบตเตอรี่ก็ใหญ่มาก
ที่ใหญ่ขึ้น
เช่นเดียวกัน T ร้อย ก็เหมือนกัน มีช่องระบายความร้อนทั้งตรงกลางและด้านข้าง
อืม ตรงกลาง
ด้านข้างจะเห็นเลยว่าของตัว T เจ็ดสิบ พี เนี่ยจะไม่มีอากาศออกทางด้านข้างนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า T ร้อย เนี่ยจะสามารถดันความร้อนออกทางด้านข้างของแบตเตอรี่ได้ด้วย
จะมี
ก็ความแตกต่างกันประมาณนี้ แต่ว่าสามารถเอาแบต T ร้อย มาใช้กับ T เจ็ดสิบพี
เจ็ดสิบได้
ได้น่าจะอยากเห็นการบินเปรียบเทียบกันแล้วระหว่าง
ใช่ครับ
T เจ็ดสิบ พี และ
กับ ทีร้อยครับผม
T ร้อย นะครับ โดยเราจะบินนะครับ โดยใช้อัตราการไหลที่เท่ากันความเร็วที่เท่ากัน
เท่ากัน ความเร็วเท่ากัน
ความสูงที่เท่ากันและเส้นทางการบินเดียวกันเพราะว่าเราใช้
เท่ากัน เดียวกัน อาร์ที
ระบบอาร์
เค
ที เค ในการออกแบบเส้นทางการบินให้มันบินเป๊ะๆเหมือนกันไปไปดูครับ
ใช่ครับ
ก็ได้เห็นการบินกันไปแล้วนะครับเปรียบเทียบระหว่าง
ครับผม
T เจ็ดสิบพีและ
เจ็บกับ ทีร้อย
หนึ่งร้อย มันดีทั้งคู่นะเพราะว่าเหมาะสมกับการใช้งานพืชสวนทั้งคู่แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าแรงลมใบพัดหนึ่งชั้นกับใบพัดสองชั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับรถยนต์ที่มันมีล้อที่จำนวนไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นรถสี่ล้อหกล้อสิบล้อนะครับมันก็ประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ในการทำงานเนี่ยมันก็แตกต่างกัน
ทั้งคู่ ใช่ ที่แรงลมนิดนึง ครับ ใช่ใช่ ใช่ งานอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามีมอเตอร์มีใบพัดจำนวนที่น้อยกว่าและมากกว่าเนี่ยก็ทำให้ลักษณะของลมที่ลงเนี่ยนะครับมันแตกต่างกัน
ครับ อืมมันแตกต่างกัน
ระยะในการยิงลมลงมาล่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับที
ข้างล่าง ไม่เท่ากัน
เจ็ดสิบ พี ก็สั้นกว่า พอถึงระดับหนึ่งปุ๊บก็จะเริ่มแผ่กระจาย
ใช่ครับ
ส่วน ที ร้อย ก็จะลงเป็นลำแรงๆเลยนะครับทะลุทรงพุ่มจนถึงพื้น
อืม แรง ๆเลย
แต่ถามว่าทีเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
พี ถึงพื้นไหมก็ถึงพื้นเช่นเดียวกัน
ก็ถึงเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเป็นต้นที่สูงมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่พออาเจอลมธรรมชาติ
เนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน
ลมธรรมชาติก็จะพาละอองให้ไม่ตรงแนวปลูกไปนะครับ
อาใช่
ส่วนอื่นเรื่องของความปลอดภัยในการบินนะครับแน่นอน ทีร้อย
อา
นะครับมีเซ็นเซอร์ที่เหนือกว่าจับได้ละเอียดกว่านะครับก็สามารถ
จับละเอียดกว่าละเอียดกว่าใช่ครับ การแจ้งเตือนอะไรต่าง ๆ เนี่ย โอ้โฮ ละเอียดยิบเลยนะ
ใช่ แล้วก็ ที ร้อย สามารถเลือกที่จะดูรอบทิศได้สามร้อยหกสิบองศา
ก็ทิศทางได้
สามารถที่จะเลือกดูภาพจาก
อืม
LiDAR ได้ ส่วน ที เจ็ดสิบ พี ก็จะเหมือน ที ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นแค่กล้อง
ใช่
เอฟ พี วี แล้วก็แผนที่ สอง อย่างเท่านั้น ความแตกต่างอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคา ที เจ็ดสิบ พี ก็จะมีค่าตัวที่ถูกกว่าพอสมควร ทีนี้ก็ต้องเลือกนะครับ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายมันทำงานได้
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพความเร็วไม่เท่ากันนะครับที
อืมไม่เท่ากัน
เจ็ดสิบ พี เนี่ยเนื่องจากว่าถัง เจ็ดสิบ ลิตร แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเราก็จะบริหารจัดการอยู่ที่ประมาณ
อา
ห้าสิบหกสิบส่วน
ห้าสิบหกสิบ ครับ
ที ร้อย ถัง หนึ่งร้อย ลิตรก็จริง แต่เวลาทำงานจริงเราจะบริหารจัดการที่ประมาณ
อืม
แปดสิบ เก้าสิบลิตรเท่านั้น
ใช่ครับ
พอใส่เต็มไปเนี่ยมันเหลือครับ แบตหมดก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะทำการลดน้ำลงเพื่อที่ให้มันสอดคล้องกับจำนวนเพราะฉะนั้น
ใช่ ลดน้ำลง การทำงาน
ที หนึ่งร้อย เนี่ยออกไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะทำงานได้มากไล่กว่า
ใช่ครับ
พื้นที่ได้มากกว่า โดยเกือบน่าจะประมาณสัก หนึ่งจุดห้า
เท่าตัว
เท่าอ่าประมาณนั้นเกือบจนถึง
อืม
สอง เท่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ set up ความเร็วนะครับแล้วก็อัตราการไหลไม่ต้องห่วงนะครับ
การไหลความเร็วรูปแบบต่างๆครับ
ถ้าซื้อกับ เค อาร์ ซี แล้วก็จะมีสอนวิธีการ set up นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแผนที่การบินการเซตค่าน้ำการเซตความเร็วในการบิน
การตั้ง ค่าน้ำ
ความสูง และบินยังไงให้ปลอดภัย
ใช่ปลอดภัย อันนี้คือสำคัญเลย
ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่สนใจโดรนเกษตร
ถูกต้องครับ โทรติดต่อที่
ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า สอง และติดต่อบูธได้ที่สาขาแกลงระยองอยู่ที่แยกหมอเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งที่สวีชุมพรนะครับ
แกลงระยองครับผม ครับผม
น้องเบคนะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับติดตาม
ครับผม
KRCSHOP ได้ที่ Facebook KRC Shop Facebook KRC Shop โดรนเกษตรแกลงระยองนะครับ
อาร์ ซี Shop เค อาร์ ซี Shop ครับผม ครับผม
แล้วก็ YouTube KRCSHOP และ TikTok KRC Shop อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เค อาร์ ซี Shop ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมกิ
ครับผม
เค อาร์ ซี ครับ
ผมวุฒิ เค อาร์ ซี ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ